คนดูเยอะเลยตื่นเต้นเหลือเกินเลยพี่
ก็ต้องกราบประทานอภัยบางทีซาวนะครับ นักร้องที่ส่งมาบางทีก็ช้าไปนิดนึงนะครับยังไงก็
ครับ
อดใจรอสักครู่เดียวนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับศิลปินทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายวันนี้แฟนคลับมากันล้นหลามจริงๆครับขอบคุณพี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับผมอีกสักครู่นะครับพบกับศิลปินที่ท่านชื่นชอบน้องเติ้ล
ครับผม ครับผม
สักครู่เดียว
กราบขอบพระคุณนะครับ ฝนลงเม็ดไม่ต้องกลัวนะฮะ พื้นที่เราเยอะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะฮะทางรางออนไลน์มานะครับ ฝนตกครับสัญญาณไม่ค่อยดีฮะ
อ๋อ เมื่อเช้าเราเราลองเปลี่ยนเพลงดูไหมเพราะซาวมันไม่น่าจะได้นะเดี๋ยวลองอีกทีนึงนะ
อ่ะเดี๋ยวลองฮะ เดี๋ยวถ้าร้องไม่ได้เดี๋ยวต้องเดินลงจากเวทีแล้วแหละครับ
เอื้อมเธอไม่ถึงครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับน้องของน้องเติ้ลด้วยนะครับแล้วก็แฟนคลับจากพี่ๆทุกคนเลยนะฮะ ที่ลืมไม่ได้กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับ ไลฟ์สดของเรานะฮะยิ่งใหญ่นะครับสตูดิโอ สายป่านไม่ยาวสาวไปไม่ถึง ความรักฉันจึง ไม่ซาบซึ้ง ใจเธอ มีเงินน้อยฉันจึงคอยรักเธอหารักจริงไม่เจอ ได้แต่เพ้อ งม รักที่หัวใจ สูงกายเอื้อมซอย ความรักเลื่อนลอยดังว่าวคล้อยตามลม มีเงินน้อยฉันจึงพลอยรักดม ตามสมัยนิยมชื่นชมรักด้วยเงินตา ความรักและใจที่ไม่เป็นธรรม ฉันจึงชอบช้ำต้องรับกรรมโศกา เอารักเป็นรองหมายปองหนึ่งคือเงินตา ถ้าเห็น เงินดีกว่า มีค่ากว่า มีน้ำใจ สายป่านไม่ยาวสาวไปไม่ถึง เงินน้ อยรักจึงเข้าไม่ซึ้ง สวงใน คนหน้าหวานเหมือนน้ำตาลิมได้ มาเปลี่ยนรักแปรไป กลับกลายหวานอายเป็นคม ขอบพระคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจและก็พวงมาลัยน้ำใจด้วยนะครับที่มอบให้กับผมนะฮะ ผู้ชมเยอะๆนะครับฝนตกยังไงก็เข้ามาข้างในก่อนนะฮะ กับสวัสดีผู้ชมด้านนอกด้วยนะครับ สายป่านไม่ยาวสาวไปไม่ถึง เงินน้อยรักจึงเข้าไม่ซึ้งสวงใน คนหน้าหวานเหมือนน้ำตาลิมได้ มาเปลี่ยนรักแปรไป กลับกลายหวาน เป็นคม
ขอบคุณนะครับ
ครับผม กราบขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับสำหรับเสียงปรบมือนะฮะ
นี่ก็คงจะต้องเดินทางกลับจังหวัดอุทัยธานี
ครับผม
ครับผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณศิลปินมากมายฝากอะไรไว้สักนิดนึง
อ่าครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับกับผมเองนะครับพระเอกฤทธิไกรบุญช่วยนะครับก็เป็นเพื่อนของน้องเติ้ลโนออนนะครับ
ครับผม
อยู่กันมาตั้งแต่ ตัวเล็กๆเลยครับ
เด็กๆเลยครับผมโอเคนะครับผม
ครับผม ครับผมก็ขอลาผู้ชมนะครับทุกท่านไว้ณตรงนี้นะครับแล้วก็ขอให้น้องเติ้ลนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ขออภัยนะ Facebook ขยายไม่ได้นะครับผมตอนนี้แดนเซอร์มาแล้วครับผมแดนเซอร์มาแล้ว
รวยๆยิ่งขึ้นไปนะฮะขอบพระคุณนะครับ
ครับผม
อยากขยายภาพได้แต่ภาพขยายไม่ได้นะครับผมก็ไม่ทราบเกิดปัญหาอะไรนะครับผม
ครับผมขอบคุณนะครับคุณ แฟนคลับทุกๆท่านที่
ก็ชมไกลๆแล้วกันนะครับ
รักและสงสารน้องเติ้ลนะครับณช่วงโอกาสต่อจากนี้เป็นต้นไป
ชมบรรยากาศไปแล้วกันนะครับผม
ทีมงานการแสดงของ